เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทปฏิวัติชุมแวงวาปี สารวัตรสถานีตำรวจภูธรโสกาม ลงพื้นที่สำรวจบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำพระ พร้อมคณะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แหล่งนี้ใช้ในพระราชพิธีสำคัญหลายครั้ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำพระ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์ทองสุขสุจิตโต ได้ร่วมกันปั้นพระพุทธรูปบนหน้าผา โดยในบริเวณนี้จะมีน้ำหยดลงบ่อด้านล่าง หน้าองค์พระพุทธรูปตลอดปี ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์